คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องทรายสีเพลิงซึ่งได้ยกกองข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามมหาสมุทรมาถ่ายทำกันไกลถึงสหรัฐอเมริกาด้วยการบินไทยและเนื่องจากมาถ่ายทำกันไกลถึงประเทศระดับฮอลลีวูดแบบนี้กองถ่ายทรายสีเพลิงจึงต้องยิ่งใหญ่ไม่แพ้ฮอลลีวูด
เราจะต้องทำตามแบบของอเมริกันสไตล์รถอาหารร้อนรถ catering อาหารมื้อเช้าก็จะเป็นแบบอเมริกันง่ายๆ แต่ที่อลังมากกว่านั้นนู่น ในรถเทรลเลอร์เนี่ยมันจะมีห้องที่เห็นสามห้อง ห้องหนึ่งจะเป็นห้องแต่งตัว ห้องพักนักแสดง แล้วก็ห้องทำการไฮโซมาก
โอ้ยเลิศมาก เยี่ยม เราอยากมีอย่างนี้บ้างเราอยากมีอย่างนี้
เยอะตามแบบอเมริกัน
ที่อยู่เมืองไทย จ๋าอยากได้แบบนี้ที่อยู่กรุงเทพด้วยจ๋าอยากได้แบบนี้ที่อยู่กรุงเทพด้วย
เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่
โอ้ยตายตาย แอะ พี่ตายคะ เจมั่นใจว่าประโยคนี้ของพี่ตาย คงสร้างความสะเทือนใจให้ผู้จัดทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียวค่ะคุณพี่อิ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 
ให้ตายสิพัดพา
เลิศมาก
คุณผู้ชมคะเนื่องจากความยิ่งใหญ่อลังการนั้นต้องมาพร้อมค่าใช้จ่ายที่อลังการไม่แพ้กัน งานนี้ผู้จัดจึงต้องบิ้วทีมงานและนักแสดงว่า
กินให้คุ้ม อะไรเหลือเอากลับ กินให้หมด เอาให้ตัวเท่าพวกเมกันไปเลย
และในขณะที่คนอื่นๆกำลังตั้งหน้าตั้งตารับประทานอาหารเพื่อความคุ้มค่าอยู่นั้นนักแสดงบางคนกลับไม่ยอมแตะต้องอาหารแม้แต่น้อย
แต่ว่าเดี๋ยวใส่ชุดว่ายน้ำก็เลยยังไม่อยาก แต่ก็หิวจะตายอยู่แล้วอะ
คือกำลังต่อสู้อยู่
แต่ในที่สุด ชมพู่อารยาก็พ่ายแพ้
เบาเบามากไหมครับ
อาหารเช้าเบาๆคือเป็น
เบา
เบเกิลครึ่งเดียว
เบเกิล
เพราะว่าเดี๋ยวต้องจ่ายชวน
อ๋อ <laughs> จริงๆอยากกินเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ใช่เขาจะเก็บรถข้าวไหมอะถ้าเราทานเสร็จ
ไม่เก็บมีอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ
โถแม่คุณ นี่ถ้าไม่ต้องมีฉากใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ย คงเหมาทั้งโต๊ะแล้วใช่ไหมคะคุณเนาะอ้ออ้ออ้อง
โอ้ยหิว
คุณผู้ชมคะหลังจากรับประทานอาหารเช้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วการถ่ายทำก็เริ่มต้นขึ้นโดยงานนี้มีนักแสดงหนุ่มลูกครึ่งหุ่นเสียเปรี้ยระเบิดอย่างวินนี่มาร่วมเข้าฉากด้วย ซึ่งเจก็คงไม่ต้องบรรยายนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรตามมา
ลงมองอยู่บ้านเอ้ยยังนั่งอยู่ แล้วชมก็ลงนั่งลงนั่ง
แม่
ลุกไปนะ เดี๋ยวมันจะเกวียน Oh my god เป็นลม ไอ้ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อ เดี๋ยวก่อนถ่ายถ่ายไงถ่ายเออถ่ายเออชมถ่ายให้พี่หนาวดิคนลุก
มาเดี๋ยวถ่าย ป้าแจ๋วถ่ายรูปกับผู้ชายถอดเสื้อ
ชอบนานๆจะถ่ายที ไม่มีเฮ้ยไหนวะ
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what lovers haven't got a clue. Show me that
อืม เต็มที่เถอะค่ะผู้กำกับ
โคตรหล่อเลยแหมโคตรหล่อเลย อยากเป็นแฟนอยากเป็นแฟนละสหน่อยได้ไหมอ่ะ
คุณผู้ชมคะการมาเที่ยวทะเลนั้น ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
เราก็เก็บเอาตังค์
ก่อกองทรายเหรอครับ
มาที่วิวออกนะเดี๋ยว
นี่จะเป็นม้าเหรอครับเป็นไงครับผม
เลือกทิศทำเลเลยวะ
นะครับ
Location
แอะ การนั่งก่อกองทราย แต่สิ่งที่เจ๊อยากจะรู้ก็คือ มันใช่เวลาไหมคะ เนี่ย
ไปเที่ยวทะเลกัน ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปเที่ยวทะเลกัน ไปดำน้ำดูหาดทรายไป